สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะออกมาเกี่ยวข้าวหนีน้ำกันนะคะ น้ำหลากกำลังมาแล้ว พ่อบอกว่าต้องรีบเกี่ยวแล้วแหละ ไม่งั้นไม่ทันนะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมามากมาน้อยแค่ไหน แต่ว่า รู้ว่ามัน เต็มตลิ่งขึ้นมาแล้วนะคะ ไม่รู้มันจะล้นเข้าไปในนาเราเมื่อไหร่ ต้องรีบเกี่ยวออกนะคะ ดูฝนตกตลอดทางก็เป็นแบบนี้นะคะเอารถเข้ามาไม่ได้
ดูทาง เละหมดแล้ว
ต้องเดินเข้านะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็คือน้ำจะถึงรถแล้วนะคะ รถไถนาที่เราตั้งเป็นปั๊มสูบไว้นะคะ สูบน้ำเข้านา ตอนนี้น้ำขึ้นจะถึงรถแล้ว ดูระดับน้ำนะคะ ระดับน้ำขึ้นมาสูงแล้วนะคะ จากทางเดินดู น้ำเต็มห้วยแล้วนะคะ นี่ก็คือน้ำเกือบจะถึงรถไถแล้วนะคะ รถไถนาที่ตั้งเป็นปั๊มสูบไว้ เดี๋ยวเราก็จะต้องย้ายรถไถออกแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำจะขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูภาพนี้เอาไว้ก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวท้ายๆวิดีโอจะมีอีกภาพหนึ่งที่ต่างกันมากนะคะ นี่ก็คือแปลงข้าวของเราที่เราจะมาเกี่ยววันนี้นะคะ คือข้าวก็ยังแก่ได้ไม่เต็มร้อยนะคะ แต่ว่าเราต้องรีบมาเกี่ยวออกก่อนนะคะ เพราะว่า น้ำกำลังมานะคะ แล้ว นาแปลงนี้มันก็เป็นนาลุ่มนะคะ คือมีน้ำขังตลอดเวลา เพราะว่า มันเป็นแปลงนาที่ ต่ำกว่าแปลงอื่นนะคะ เห็นรวงข้าวไหมคะ มันก็จะมีที่แบบเพิ่งแตกรวงก็มี แล้วก็ ที่เหลืองแล้วก็มีนะคะ ถ้ารออีกสักประมาณ อาทิตย์หนึ่งถึง อาทิตย์กว่าๆค่ะ ก็น่าจะ ได้เต็มที่นะคะ แต่ก็ได้น้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้นะคะ ก็เกี่ยวช่วยกันนะคะ 3 คนพ่อแม่ลูก ไม่ได้จ้างใครนะคะ เพราะว่า มันก็แค่ไร่กว่าๆเองนะคะ แปลงนี้ ก็ช่วยกันในครอบครัวนะคะ สำหรับมัดข้าวเราก็จะทำเป็นกำๆแล้วก็มัดไว้เลยนะคะ เพราะว่า มันไม่สามารถจะวางเป็นฟ่อนได้ เพราะว่า ข้างล่างมันเป็นน้ำหมดเลย แล้วก็จะมัดเป็นกำไว้ ใน แปลงหนึ่งนะคะ ก็จะมีทั้งรวงข้าวที่แก่แล้วก็ไม่แก่นะคะ รวงข้าวก็ถือว่าสวยเลยนะคะ เม็ดใหญ่แล้วก็สมบูรณ์ดีมาก แต่ว่ามันยังแก่ไม่เต็มที่ดูเลยค่ะ กอหนึ่งก็จะมีทั้งรวงแก่แล้วก็รวงอ่อน แต่ว่าก็จำใจต้องเกี่ยวนะคะ ได้น้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย เห็นไหมคะ
เป็นเจ้าตัวก็เจ้าที่ได้เนี่ย ได้ไม่แสบ
นี่คือระดับน้ำของวันที่ 4 นะคะ ที่เราลงเกี่ยวข้าว วันแรกก็จะอยู่ที่เข่านะคะ แต่มาวันนี้ ถึงต้นขาแล้วนะคะ ระดับน้ำขึ้นเร็วมาก
เดี๋ยวมีรางวัลเป็นหมูกระทะ หรือแจ่วฮ้อน เอาหยัง แจ่วฮ้อน
ผมเอาหมูกระทะ
เพราะว่าหมูกระทะ
น้ำมาแล้วค่ะทุกคน เราเกี่ยวข้าวอยู่พ่อก็บอกนะคะ ว่าได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงน้ำมาจากไหน ไม่คิดว่าน้ำจะล้นเข้ามาไวขนาดนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 4 นะคะ ที่เราลงเกี่ยวข้าว น้ำคือมาไวมากนะคะ เราไม่ได้คิดว่ามันจะมาไวขนาดนี้ เพราะว่าเมื่อเช้านะคะ ระดับน้ำก็ยังอยู่เท่าเดิมอยู่เลย แต่แค่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะคะ น้ำก็เริ่มมาแล้ว คือตรงนี้เห็นไหมคะ ถนนตรงนี้ ตอนแรกที่ถ่ายคือมันยังแห้งอยู่ใช่ไหมคะ อันนี้คือน้ำล้นออกมาแล้วนะคะ ล้นข้ามถนนมาแล้วนะคะ ตรงนี้ ดูมด ดูมด มดเขาหนีน้ำมานะคะ นี่มดคันไฟนะคะเนี่ย ถ้าเผลอไปโดนนี่เรื่องใหญ่เลยนะคะ เด็กๆก็เล่นอยู่ตรงนู้น สนุกใหญ่ เขาไม่รู้หรอกว่ามันดีหรือไม่ดียังไง เขาเห็นน้ำเขาก็ชอบนะคะเด็ก
มันต้องย่างค่อยๆเพราะว่าบาด
วันนี้วันที่ 5 นะคะ
โอ้ยใหญ่
ระดับน้ำก็สูงขึ้นอีกนะคะ
ตัวใหญ่แล้วจ้ะนะ
จากตอนแรก สูงขึ้นเกือบ 10 เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้
มันบนหยัง
นี่คือน้ำเต็มถนนหน้า เถียงนาแล้วนะคะ จำได้ไหมคะถนน ตอนต้นคลิปที่ยังไม่มีน้ำเลย อันนี้คือแม่ยกยอในบ่อปลาตัวเองเลยนะคะ เพราะว่าน้ำไหลเข้า เห็นไหมคะ น้ำไหลเข้าขาดเข้ามาจากในห้วยนะคะ ไหลเข้าบ่อแล้วปลาเขาก็จะหนีนะคะ ยกยอดักปลาตัวเอง อันนี้เป็นแปลงข้าวที่เราเกี่ยววันแรกนะคะ ตอนนี้คือไม่เห็นข้าวแล้ว แล้วตรงนี้ที่พ่อกองข้าวไว้ก็คือน้ำเอ่อขึ้นมาท่วมนะคะ ก็ต้องย้ายกันอีก ลำบากมากนะคะ แต่ก็ต้องสู้นะคะ ในเมื่อเราเกี่ยวขึ้นมาได้แล้ว มันจะเข้าปากอยู่แล้วเราก็ต้องสู้นะคะ เห็นไหมคะ ไม่เห็นแล้วทีนี้ข้าวหายไปหมดแล้ว ไม่ใช่เกี่ยวหมดนะคะน้ำท่วม
นึงน่ะบ่เบิ่งหรือ เอาขึ้นมาเทิงนี่ก็สิม่มอีกบ่ล่ะพ่อ
และมันยังไม่จบนะคะ มันกำลังจะมาอีกแล้วนะคะ เฮ้ย